หากจะพูดถึงดาราตลกมากความสามารถและสร้างเสียงหัวเราะให้กับแฟนๆเสมอมาและเป็นตัวตึงคนใหม่ของรายการก็มาดิครับด้วยและคนนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากหลุยส์ชวนชื่นเขาเป็นตลกผู้ร่วมก่อตั้งคณะชวนชื่นและเคยใช้ชวนยิ้มอยู่พักใหญ่และกลับมาใช้ชวนชื่นในท้ายที่สุดแถมยังเป็นเจ้าของร้านอาหารซีฟู้ดอีกด้วยกว่าพี่หลุยส์จะมาถึงขั้นนี้ได้ชีวิตของเขาต้องผ่านอะไรมาบ้างถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยหลุยส์เชิญยิ้มเกิดเมื่อวันที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2511 อายุปัจจุบันคือ 54 ปี เป็นลูกชายของพ่ออุดมทรงแสงหรือที่รู้จักกันในนามพ่อดมชวนชื่นซึ่งเป็นนักแสดงตลกอาวุโสชื่อดังที่เสียชีวิตไปด้วยโรคมะเร็งตับและมีแม่ชื่อว่ามะลิอุบลเขียวและมีน้องร่วมกันถึง 15 คนโดยที่เรารู้จักกันเนี่ยก็จะเป็นแจ๊สที่เป็นน้องชายต่างแม่และจิ้มที่เป็นพี่ชายต่างแม่ ชีวิตในวงการบันเทิงของพี่หลุยส์ พี่หลุยถือว่าเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งคณะชวนชื่นเลยแต่เขาไม่ได้อยู่คณะโดยตลอดโดยก็เข้าออกอยู่เรื่อยๆเพราะพี่หลุยเป็นคนนิสัยที่แบบเล่นตลกแล้วขี้เบื่อเป็นคนที่ชอบเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่แล้วคนอื่นก็ตามไม่ค่อยจะทันสมัยก่อนนะครับพี่น้องพี่หลุยเนี่ยเริ่มก่อตั้งคณะตลกที่บ้านนอกก็จะมีพี่น้องอีกกลุ่มหนึ่งที่แสดงลิเกกันอยู่เหมือนครอบครัวของพ่อตอนนั้นลิเกไม่มีใครช่วยพี่หลุยเลยไปช่วยและก็หายไปปีกว่าๆพอลิเกเริ่มดีขึ้นพี่หลุยก็กลับมาเล่นตลกอย่างเก่าโดยเข้าออกคณะชวนชื่นอยู่แบบนี้บ่อยมากและพอวันหนึ่งยุ้ยญาติเยอะตั้งวงดนตรีพี่หลุยเลยเข้าไปช่วยเขาเป็นผู้จัดการของยุ้ยอยู่ช่วงหนึ่งประมาณ2ปีพี่หลุยถือว่าเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนมากและชอบการเปลี่ยนแปลงหลังจากนั้นคณะชวนชื่นเริ่มดังแล้วและวงยุ้ยยุบวงพี่หลุยก็เลยตั้งใจจะกลับไปอยู่ชวนชื่นแต่จะกลับไปตอนนี้ก็คงไม่ดีแน่เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไปอาศัยเขาดังหรือเปล่าเพราะพี่แกเนี่ยเป็นคนคิดเยอะถึงเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งแต่ก็ไม่ได้อยู่ในตอนที่เขามีชื่อเสียงพี่หลุยก็เลยไม่กล้ากลับไปโดยเขาไม่ได้กลัวพี่น้องจะว่าแต่อย่างใดแต่กลัวคนอื่นที่อยู่รอบข้างที่ไม่ใช่ญาติจะว่าเราเอาเดี๋ยวเขาจะมองว่าเราไปไม่รอดจากนั้นพี่หลุยก็เลยไปตั้งคณะตัวเองซะเลยโดยชื่อคณะแป๊วบ้านโป่งจนวันหนึ่งได้ไปเจอกับพี่เป็ดเพราะไปเล่นวันเกิดพี่ถั่วและเขาเลยบอกว่าให้ไปหาพี่ที่ก่อนบ่ายที่แรกก็ใช้ชื่อว่าหลุยก่อนบ่ายและหลังจากนั้นพี่นุ้ยเชิญยิ้มก็ชวนเข้าคณะพี่ถั่วและจนเป็นหลุยเชิญยิ้มระหว่างที่ใช้เชิญยิ้มนะครับก็มีผลงานการแสดงมากมายนะครับโดยแต่ละเรื่องเนี่ยก็ถือว่าปั่นมากนะครับเช่นแหนมยโสธรนะโดยต้นฉบับเนี่ยคือแหยมนะน่าจะเป็นหนังล้อเลียนจันชลานะครับผมต้นฉบับเนี่ยก็น่าจะเป็นจันดารานะแล้วก็มียายสั่งมาใหญ่นะครับผมเรื่องนี้ก็ถือว่าสนุกมากรายการก่อนบ่ายคลายเครียดรายการก็มาดิครับมีผลงานเพลงที่ชื่อว่าแม่ให้มาเยอะและผลงานอื่นๆอีกมากมายที่ผมไม่ได้กล่าวถึงพี่หลุยถือว่าเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนมากเช่นเป็นเจ้าภาพร่วมโดยนำข้าวต้มมาเลี้ยงแขกที่มางานศพพี่โรเบิร์ตสายควันเพราะพี่หลุยถือว่าเป็นเพื่อนสนิทกับพี่โรเบิร์ตสายควันพอสมควรและรู้จักกันนานมากกว่า40 ปีที่แล้วต่อมาพ่อดมเสียชีวิตพี่หลุยเลยกลับมาใช้ชื่อชวนชื่นแบบเก่า พี่หลุยกับภรรยา พี่หลุยนะครับแต่งงานกับภรรยาคนนี้มา 28 ปีแล้ว โดยภรรยาพี่หลุยชื่ออะไรเนี่ยผมก็ไม่ทราบนะครับ โดยเริ่มจีบกันตั้งแต่เข้าเรียนอยู่ปี 2 โดยจุดเริ่มต้นของความรักนะครับก็คือพี่หลุยกับพ่อไปเช่าบ้านเขาอยู่ ก็ท้ากับเพื่อนว่ากล้าจีบหรือเปล่า จากนั้นพี่หลุยก็จีบและเกือบไม่ได้แต่งงานเพราะความเจ้าชู้ของพี่หลุย โดยพี่หลุยนะครับได้เล่าในรายการคุยแซ่บShow ว่ามันมีผู้หญิงที่เข้ามาและผู้หญิงคนนี้เราก็แอบชอบ ตอนที่เราเล่นตลกใหม่ๆ เขาเป็นนักร้องที่สวยมาก เขาเป็นดาวของคาเฟ่นั้น แล้ววันหนึ่งเขาเกิดมาชอบเรา แล้วเราก็ไปเล่นไปเจอเขาทุกวัน และแฟนเราที่จะแต่งอยู่คนละบ้าน เขามาเยี่ยมมาหาและเราดันพลาด เรารู้ว่าเขาจะมาวันเสาร์อาทิตย์ เราก็พาไปวันธรรมดา ทีนี้บ้านผมเมื่อก่อนเขาเรียกชุมชน ก็จะมีสะพานไม้เดินไปยาวๆ มันก็พลาดหลายๆอย่าง เราก็จูงคนที่อยู่คาเฟ่ออกจากบ้าน แต่ขณะที่เดินอยู่ก็เห็นเขาเดิน เราก็ตัดสินใจกระโดดป่าทะลุปากซอยไปเลยคนเดียว เขาก็งงว่าหนีอะไร เราก็บอกว่าหนีเจ้าหนี้ที่มาบ้าน สมัยก่อนการสื่อสารไม่ได้เยอะ มันก็ไม่มีภาพอะไรได้เห็นกัน จนวันหนึ่งคนที่คาเฟ่เริ่มไม่ยอม เขาเริ่มอยากอยู่กับเราเป็นเรื่องเป็นราว เขาก็รู้แล้วว่าเราแต่งงาน แต่ก็ไม่ได้โวยวายไม่ได้อะไร แต่พี่ก็บอกหมด เขาบอกอยู่ด้วยกันไหม จนคนคาเฟ่เนี่ยโทรถามแฟนพี่หลุยเลยว่าสามารถอยู่ด้วยกันได้หรือเปล่า แต่แฟนพี่หลุยก็ไม่ยอม เพราะบ้านเขาก็ถือว่ามีฐานะไม่ยอมให้เรื่องพวกนี้เกิดขึ้นแน่ พี่หลุยก็เลยจบกับคนที่คาเฟ่และความเจ้าชู้ของพี่หลุยเนี่ยก็ยังมีอีกนะครับผม ยังไงก็ไปหาดูได้ที่รายการคุยแซ่บโชว์เลยนะครับ และปัจจุบันนะครับพี่หลุยก็มีลูกหนึ่งคนไม่ทราบว่าชื่ออะไรเหมือนกันนะ ก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปเล่าประวัติพี่หลุยส์ชวนชื่น ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ถ้าถูกใจก็อย่ากด dislike กันล่ะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ